เจอเห็ดหนังไก่จ้ะ ดอกน้อยๆ เก็บเห็ดบ่ทันได้ตัดขาเด้จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิตัดขา หนังไก่ ดอกมันคือน้อยแท้บุนี่ เห็ดหนังไก่ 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 เจออีกแล้วจ้ะ หนังไก่ เจอเห็ดหนังไก่หลายจ้ะ ป่านี่ อันเนี้ยกำลังพ่นมอดขึ้นมา ดอกงามงาม อันนี้ผู้ใดมีคนมาถอนไว้อยู่ลูกเนี่ย เขาเจ้าบ่ฮู้แนวเห็ดแซ่บบ่ นี่ แม่มาถอนไว้นะ โอ้ย สั่ง บ่เอาแล้ว เอ้า เจอเห็ดเหลืองพร้อม คือมีดอกเดียวล่ะ เห็ดเหลืองก็ได้ อ๋อ ดอกเดียวขอรอ พ้อแต่เห็ดหนังไก่เลย เห็ดหยังก็เอาเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิย่างต่อเนาะจ้าเนาะ เห็ดหนังไก่จ้ะ รู้สึกว่าสิมีแต่เห็ดหนังไก่เนาะมื้อนี้ หมานหมาน เห็ดหนังไก่จ้ะ ดอกส่ำนี้ล่ะ ตาฮักดี โอ้ย เก็บเห็ดหนังไก่มือมันสิแดงจักหน่อยเด้อ หนังไก่ เห็ดหนังไก่เริ่มขึ้นหลาย จักสิแม่นเห็ดหนังไก่บ่เด้อ ย่างไปเบิ่งก่อนจ้ะนี่ โอ้ย แม่นอยู่จ้า ขึ้นเป็นทางยาวไปเลยนั่น ดอกกำลังตุมุตุมิจ้ะ เห็ดหนังไก่ มันเป็นแพขึ้นไป ดีมากๆ เลยเห็ด ดอกส่ำนี้ล่ะจ้า เฮาไปผัดใส่กะเพราแซ่บ เห็ดอันนี้ หนังไก่นี่ มันสิขึ้นดอก โอ้ อันนี้ อ๋อ เห็ดหนังไก่ คือจั่งคนมาถอนไว้นี่ล่ะจ้า เนี่ย เนี่ย นี่ ยังคนมาถอนไว้นี่ล่ะ เขาเจ้าก็สิเข้ามาหาคือกันล่ะเนาะ แต่เขาเจ้าสิบ่เคยกินเห็ดอันนี้ เจ้าก็เลยบ่เอา เห็ดหนังไก่ขึ้นจ้า ป่านี่ เห็ดหนังไก่เริ่มขึ้น หลังจากที่มันแล้งไปก็บ่ได้เข้าป่าตั้ง 3-4 มื้อแล้ว ฝนมันตกก็เลยมาเข้าอีกนี่แหละ ที่ยังได้เห็ดหนังไก่อยู่เนาะ พี่น้องเจอเห็ดไอ้นี่จ้ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมนางฟ้าน่ะจ้ะ อุ้ย เบิ่งตัวทาก เอ้ย สองตัว เบิ่งแน่ ยังงามเลยจ้ะ อุ้ย อุ้ย เอาคือเอายากแท้ อุ้ย ยังงามเลย เฮ้ มีอยู่กอเดียวจ้ะ เนี่ย Sweden เจอเห็ดนางนี่แล้ว เห็นบ่ งามบ่จ้ะ โอเค พี่น้อง เห็ดแตดำขึ้นแล้วจ้ะนี่ แต่ว่ามันสิเบิ่งยากแหน่เด้อจ้ะ นี่เห็นไหม โอ้ย สุดยอด เห็ดแตรดำ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ เก็บกองไว้ก็สิบ่เหลียวบ่เห็นดอกจ้ะ นี่ โอ้ ingen fara. Åh, ja. Åh, ja. Ja, det är svårt att se mig här.
Filmar.
Åh, ja, ingen fara. Ja. Oh my God. เหลียวเห็นยากยากไหมจ้ะ โอ้ ลืมเปิดกล้องจ้ะ <laughs> เป็นประจำเลยข้อยนี่ ม่วนๆ นำกันนะ เก็บเห็ด เห็ดแตรดำข่อย บ้านข่อยก็สิเป็นซี้ล่ะ วนเก็บเห็ดดำอยู่นี่ล่ะจ้ะ ไปใส่ เปิดหญ้าหาเอา เห็นมันอยู่แวบๆ แล้วมันก็เหลียวบ่เห็นอีกจังซี้นะ เขาก็งึดคือกันล่ะ <laughs> ดอกนี้มันแตกแล้วจ้ะ บ่เอามันดอก นี่ ย่างหลบไปหลบมาอยู่นี่ล่ะจ้า เพราะว่ามันเหลียวบ่ค่อยเห็นแหม งึดคือกันล่ะ ย่างกลับไปกลับมาก็เหลียวเห็นคือเก่า ย่างกลับไปกลับมาก็พ้อคือเก่า <laughs> งึดหลายเว้ย นี่น้อย เล่มนะดมสมอนะ ฮะ แต่ถั่ว
Ja.
บ่ อ๋อ ยาก เหลียวเห็นยากจ้ะ อันนี้มันเริ่มเฒ่าแล้ว เอาคือเก่า เอา นี่ นี่แหละจ้า เห็ดดำที่เก็บได้กองหนึ่งเนาะ แม่ นี่แหละ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ เห็ดแตดำก็ได้ ดอกงาม ดอกบ่งามก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวสิเก็บใส่เสื้อ ไอ้เห็ดอันนี้มันเต็มตา เราก็สิเอาใส่เสื้อเกลื่อนวิสา ใส่เสื้ออันสะท้อนแสงกลับบ้านจ้ะ <laughs> โอเค อ๋อ Plocka. Ja, hela. Tack snälla. เอาใส่กลับบ้าน Rensa lite grann här. Ja. โอเคเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อจ้าเด้อ